ว่าด้วยแพ้วาทะแล้วขัดเคือง คำว่าคนผู้ประกอบด้วยถ้อยคำ ในท่ามกลางบริษัท อธิบายว่า คนผู้ประกอบคือ เตรียมตัว ตระเตรียม รวบรวม เรียบเรียง ถ้อยคำของตนเพื่อกล่าวในท่ามกลางขัตติยบริษัท สมณพราหมณ์ บริษัท คหบดีบริษัท หรือสมณบริษัท รวมความว่าคนผู้ประกอบถ้อยคำเพื่อกล่าวในท่ามกลางบริษัท คำว่าเมื่ออยากได้ความสรรเสริญในคำว่า เมื่ออยากได้ความสรรเสริญ ย่อมเป็นผู้ลังเลใจ อธิบายว่าเมื่ออยากได้ คือยินดีปรารถนา มุ่งหมาย มุ่งหวัง ความสรรเสริญคือความชมเชย ความมีเกียรติ ความยกย่องคุณความดี คำว่าย่อมเป็นผู้ลังเลใจ อธิบายว่า ก่อนตอบโต้ ย่อมสงสัยลังเลใจ คือก่อนตอบโต้ย่อมสงสัย ลังเลใจอย่างนี้ว่า เราจักมีชัย หรือปราชัยหนอ จักข่มเขาอย่างไร จักทำลัทธิของเราให้เลิศลอยได้อย่างไร จักทำให้พิเศษได้อย่างไร จะทำให้พิเศษยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร จะทำการผูกมัดได้อย่างไร จะทำการผ่อนคลายได้อย่างไร จะทำความตัดรอนได้อย่างไร จะตีขนาบวาทะของเขาได้อย่างไร รวมความว่า เมื่ออยากได้ความสรรเสริญ ย่อมเป็นผู้ลังเลใจ คำว่าเป็นผู้เก้อเขิน ในเมื่อถูกค้านตกไป อธิบายว่าบริษัทสมาชิกของบริษัท ผู้พิจารณาปัญหา เป็นผู้มีเหตุผล ย่อมคัดค้านให้ตกไป คือคัดค้านให้ตกไปโดยอัตถะว่า คำที่ท่านพูดไร้ความหมาย คัดค้านให้ตกไปโดยพยัญชนะว่า สิ่งที่ท่านพูดแล้วไม่ถูกต้องโดยพยัญชนะ คัดค้านให้ตกไป ทั้งโดยอัตถะและพยัญชนะว่า สิ่งที่ท่านพูดแล้วไม่ถูกต้อง ทั้งโดยอัตถะและพยัญชนะ คัดค้านให้ตกไปว่า อัตถะที่ท่านนำมาไม่ถูกต้อง พยัญชนะที่ท่านยกขึ้นมาไม่ถูกต้อง ทั้งอัตถะและพยัญชนะ ท่านนำมาและยกขึ้นมาไม่ถูกต้อง ความข่มผู้อื่นท่านยังไม่ได้ทำ การทำลัทธิให้เลิศลอย ท่านยังทำไม่ดี ความพิเศษท่านยังไม่ได้ทำ การทำให้พิเศษยิ่งขึ้นท่านยังทำไม่ดี ความผูกมัดท่านยังไม่ได้ทำ ความผ่อนคลายท่านยังทำไม่ถูกต้อง ความตัดรอนท่านยังไม่ได้ทำ การขนาบวาทะท่านทำไม่ถูกต้อง ท่านพูดไม่ถูกต้อง กล่าวไม่ถูกต้อง เจรจาไม่ถูกต้อง เปล่งวาจาผิด กล่าวให้คลาดเคลื่อน พูดชั่ว คำว่าเป็นผู้เก้อเขิน ในเมื่อถูกค้านตกไปอธิบายว่า เมื่อถูกคัดค้านให้ตกไป เป็นผู้เก้อเขิน คือถูกบีบคั้น ถูกทำให้ละลาย ถูกทำให้กระวนกระวาย ถึงความทุกข์ใจ รวมความว่าเป็นผู้เก้อเขิน ในเมื่อถูกค้านตกไป คำว่าเพราะคำนินทาในคำว่าย่อมโกรธเคือง เพราะคำนินทา แสวงหา ขอแก้ตัว อธิบายว่า เพราะคำนินทาคือคำครหา คำไม่ชมเชย คำไม่สรรเสริญคุณความดี คำว่าย่อมโกรธเคืองได้แก่ ย่อมโกรธเคือง คือแค้นเคือง ขุ่นเคือง ได้แก่ทำความโกรธเคือง ความขัดเคือง และความไม่พอใจให้ปรากฏ รวมความว่า ย่อมโกรธเคืองเพราะคำนินทา คำว่าแสวงหาข้อแก้ตัวได้แก่ แสวงหาข้อแก้ตัวคือ แสวงหาข้อผิด แสวงหาข้อพลั้งผิด แสวงหาข้อผิดพลาด แสวงหาข้อพลั้งเผลอ แสวงหาช่องทาง รวมความว่า ย่อมโกรธเคือง เพราะคำนินทา แสวงหาข้อแก้ตัว ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า คนผู้ประกอบด้วยถ้อยคำ เพื่อกล่าวในท่ามกลางบริษัท เมื่ออยากได้ความสรรเสริญย่อมเป็นผู้ลังเลใจ เป็นผู้เก้อเขิน ในเมื่อถูกคัดค้านตกไป ย่อมโกรธเคือง เพราะคำนินทาแสวงหาข้อแก้ตัว หกสิบสอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า บริษัทผู้พิจารณาปัญหากล่าววาทะของเขาว่าเลว ถูกคัดค้านตกไปแล้ว เขาเสื่อมวาทะไปแล้ว ย่อมคร่ำครวญเศร้าโศก ทอดถอนใจว่า เขานำหน้าเราไปแล้ว